ถุงละจักบาทนะครับใส่ถุงไว้เนี่ย
ถุงละ20 บาท
โอ้20 บาทคือได้หลายแท้ นี่บักเขือเทศนี่ถุงละจักบาท
ถุงละ10 บาท
โอ้10 บาทคือถุงใหญ่แท้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นมีตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดบ้านโพนค้อนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดอยู่ในวัดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านย่างไปชมบรรยากาศของตลาดนัด วัดบ้านโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับนี่คุณแม่บรรยางหาบของไปขายนะครับ พี่น้องครับโอ้เป็นบรรยากาศน่ารักนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับ อ้าวมาพอร้านแรกอยู่ทางเขาวัดเลยเอาสวัสดีครับแม่ค้าครับ สวัสดีครับ แม่ค้าขายอหย่างแน่แม่ค้า
ค่ะมีลูกชิ้นทอดมีกับข้าวจ้า
โอ้นี่กับเขาคือเป็นตาแซ่บแท้เนี่ย
แกงเห็ดปลาค่ะ
โอ้เห็ดปลาเลยบ่เห็ดปลามาจากหม่องใด
มาจากเครื่องในค่ะ
ปลามาจากเครื่องใน
ใช่ค่ะ
อำเภอเครื่องในนี่บ่
ค่ะ
โอ้ช่วงนี้เห็ดออกแล้วบ่แม่ค้า
บ่ค่ะจะมาไปหามาไว้ค่ะ
โอ้เนี่ยนอนเลยจักบาทแม่ค้าแกงเห็ด แกงเห็ดจักบาท
กี่บาทนะ
โอ้นี่เอาถุงหนึ่งอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นตัวนี้แม่นอีหยังสันตัวนี้
ชูชีปลาทูค่ะ
โอ้เอาแกงเห็ดนี่ละก่อนเอาเศร้าหาบ่ครับ
จ้า
อุดหนุนแม่ค้าเพิ่นเดี๋ยวไปลองซีมเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านนะแซ่บเลยบ่แม่ค้า
แซ่บค่ะ แมน
อ่ะนี่ครับ
เห็ดปลามันสิหวานจ่อยๆเลย
หวานจ่อยๆลงคอเลยบ่
แมน
โอ้แม่ค้าเพิ่นบอกว่าแซ่บต้องลองนะครับ พี่น้องครับโอ้ทางผมเพิ่นก็มีขาย ของอยากของกินคือกันนะครับไก่นะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศของตลาดนัด บ้านโพนค้อนะครับ พี่น้องครับเป็นตลาดนัดหน่อยๆภายในวัดนะครับ โอ้เพิ่นขายอีหยังแน่พี่น้องมาเบิ่งกันเด้อบานนี่ โอ้คุณยายขายอีหยังเนาะครับนี่คุณยาย
ผักซิว
โอ้อาหารแบบบ้านๆเฮาปลูกเองบ่คุณยาย โอ้ปลูกเองเลยครับ คุณยายว่าทางนี้ก็มีกับข้าวแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ
แกงขี้เหล็ก
โอ้นี่แกงขี้เหล็ก
จ้า
แกงขี้เหล็กขายแกงถุงละจักบาทคุณแม่
ถุงละ20 บาท
โอ้พุ่นน่ะถูกๆเลยครับถุงละ20 บาท อ้าวทางนี้เพิ่นก็ใส่บักแตงโมมาขายบ่เนี่ย บักแตงโมปลูกเองเลยบ่คุณพ่อ โอ้แน่นอนเลยปลูกเองเลยถุงละจักบาทนะครับใส่ถุงไว้เนี่ย
ถุงละ20 บาท
โอ้20 บาทคือได้หลายแท้ โอ้เสียดายได้เอามอเตอร์ไซค์มาเอาไปบ่ได้ลุงไงอันนี้บักเขือเทศนี่ถุงละจักบาท
ถุงละ10 บาท
โอ้10 บาทคือถุงใหญ่แท้
เอาละ
เอาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับปาด บักเขือเทศ10 บาทถุงบักใหญ่เลยครับ แล้วบักแตงโมนี่ก็ถุงละ20 บาทบ่ครับนี่ถุงบักใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ ตลาดนัดบ้านโพนค้อนี่เพิ่นมีวันไหนแน่ครับเนี่ย
มีวันพุธกับวันเสาร์
โอ้มี2 วันบ่ครับวันพุธกับวันเสาร์เริ่มตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ
บ่าย 3 โมง
ฮอดจักโมงครับอันนี้
ฮอด6 โมงแลง
6 โมงแลงเนาะครับเนาะโอ้ของถูกเนาะครับเนาะคุณพ่อ
ถูกครับ
โอ้ถูกถูกครับ อ่ะย่างมาชมทั้งพีกันต่อเด้อพี่น้องเลย โอ้ของแบบบ้านๆนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาครับ โอ้ ของแบบบ้านๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ขายอหย่างเหรอคุณแม่
ค่ะพี่ของ หัวเองตำเอง
จักบาท
ถุงละ10 บาท
โอ้ถุงละ10 บาทว่าเอาให้ผมถุงหนึงแต่เอาเท่านั้นละเอา โอ้บักบวบขึ้นหน่วยใหญ่แท้
ใหญ่เป็นแถมค่ะ
โอ้โอ้คุณแม่เอามาขายเองเลยนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับอาหารหากินยากเขาเอิ้นว่าหมาน้อยบ่ครับเนี่ย ลาบบ่ครับลาบหมาน้อยบ่หรือจังใด
มาหน่อยค่ะคุณมาหน่อย
โอ้พี่น้องครับอาหารหากินยากของชาวศรีสะเกษบ้านเฮาครับพี่น้องครับนี่ละเบื้องหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าหมาน้อยเด้อครับพี่น้องครับ ขายตลาดนัด วัดบ้านโพนค้อตำบลโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของตลาดนัดบ้านโพนค้อนะครับ พี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ